เครื่องมือชุดนี้จะเป็น timing Light ใช้วัดองศาจุดระเบิดของรถจักรยานยนต์นะครับ อันนี้ใช้ได้ทั้งรถ 2 จังหวะแล้วก็ 4 จังหวะนะครับ ของรถมอเตอร์ไซค์เบนซินนะครับ ตัวนี้จะเป็นของลูกค้าจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอจอมทองนะครับ จะเดินทางวันนี้นะครับ อันนี้จะเป็นรุ่นงานหนักนะครับ เพราะว่าเราทดลองใช้กับ รถแดด ที่มีรอบ สูงถึง 13,500 รอบนะครับ คือใช้ได้ครับ เป็นหลอดไฟคู่นะครับ ไม่ขาดนะครับ เราใช้กับรอบสูงๆมาแล้วนะครับ ใช้ตัวนี้ครับปลั๊กเสียบเข้าไปตรงนี้ แล้วตัวนี้ก็คีบกับหัวเทียนแล้วก็แบตคีบไม่ถูกนะครับ บวกลบต้องคีบไม่ถูกนะครับ แล้วก็มีลูกศรนะครับ ดูลูกศรให้ดีนะครับ หันไปฝั่ง ให้ถูกฝั่งนะครับ สินค้าจะเดินทางวันนี้นะครับ สินค้าจากทางร้าน อู่ช่างตี๋เครื่องมือช่าง tbrracingtools นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านครับ